ออกกำลังกายซะหน่อยร่างกายจะได้แข็งแรง เฮ้ย ไอ้สี่คนนี้อยู่ดีๆก็ลักหมวกโอดินดุนไปครับทุกคน ทุกคนคิดว่าสี่คนนี้ใครที่เป็นคนเอาหมวกโอดินดุนไป เราจะต้องเอาหมวกมาคืนโอดินดุนให้ได้ เจ้าตัวทุงป้าที่ลักหมวกโอดินดุนไปใช่ไหม เฮ้ย ไม่ใช่ครับทุกคน และใครกันที่ลักหมวกโอดินดุนไป พี่จะหาหมวกมาคืนโอดินดุนได้ไหมต้องทำอย่างไร ก่อนรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับทุกคน ใครที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แสดงว่าคนนั้นหน้าตาดีแน่ๆเลย กดไลค์กดแชร์กดติดตามยังครับ ถ้ากดแล้วไปหาหมวกมาคืนโอดินดุนให้ได้กันเลย ออกกำลังกายอยู่ดีๆ ไอ้สี่คนนี้มันขโมยหมวกไปเฉยเลยครับทุกคน ใครกันที่ขโมยหมวกโอดินดุนไป เราต้องหาหมวกมาคืนโอดินดุนให้ได้ครับทุกคน น้องมาเลน่าปะใช่ไหม ชึบ เฮ้ย ไม่ใช่อีกแล้ว และใครกันครับทุกคนที่ขโมยหมวกโอดินดุนไปยากจริงหาไม่เจอสักทีเลย มาดูกันรอบนี้ใครขโมยหมวกโอดินดุนไป ชึบ เจ้าช้างกระบองเพชรปะ เฮ้ย ไม่ใช่อีกแล้ว และใครกันครับทุกคนที่ขโมยหมวกโอดินดุนไปยากจริงหาไม่เจอสักทีเลยครับทุกคน